เอาคว่ำหรือหงาย ปกติเขาก็ให้ปลาโทษนะ นอนคว่ำโอเคค่ะ ขยับเข้ามาเลยลูก โอ้โห น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้ม อือหือไว้ราดพริก ใกล้ๆค่ะคนเก่ง อือหือ ชิมหรือยังหนูชิมหรือยัง ยังใช่ไหม
ยังเลยค่ะ
แม่ใช้ไอ้นั่นปลอดสารหนู เรามีมะเขือเทศปลอดสารค่ะ
อ๋อมะเขือเทศ
อย่างดีเลิศเลย ใช่ อือฮึ
อ๋อนี่แดงดีจังเลย
ใช่ค่ะ อื้อหือ ปลาราดพริกอีกวัน ตั้งใจจะตัวโตขอเป็นตัวเล็กค่ะ เพราะว่ากลัวทาน